ใครที่หาสมาร์ทโฟนสุดคุ้มตอนนี้นี่เลย realme C67 สมาร์ทโฟนตัวกลางสเปคครบๆทำได้ทุกอย่างกับราคาสุดประหยัดเพียง 6,000 กว่าๆแต่จะมีอะไรบ้างเราไปดูกัน เริ่มต้นกับการแกะกล่องของตัว realme C67 ก่อนนะครับ แกะออกมาป้างเห็นอะไรบ้างเอ่ย นี่กล่องสีขีดเหลือง กล่องสีเหลืองนี้นะ ด้านหลังนี่แกะออกมาเจอเข็มทิ่มซิมก่อนเลยตรงนี้เลยครับ นี่เห็นไหมเข็มทิ่มซิมแล้วก็เคสใส่พร้อมคู่มืออย่างนี้ ต่อไปมา แกะออกมาเป็นตัวเครื่อง นี่ครับ ที่ได้รีวิวจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ โดยจะมี2สีประกอบไปด้วยสีดำและสีเขียวครับ สวยงามไหม แกะด้านล่างภายในกล่องอีกครับ นี่ มีหัวชาร์จครับ เป็นหัวชาร์จแบบ fast charge 33 บาทครับเนี่ยชาร์จเร็ว 33 บาทตัวนี้ แล้วก็สายดูซิ USB แกะออกมาเป็นยังไงเอ่ย นี่เป็น USB Type C แบบนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ Type C เลย ต่อไปมาดูรอบๆตัวเครื่องครับ เริ่มจากหน้าจอขนาด 6.72 นิ้วใหญ่สะใจมาก แล้วด้านบนเหนือไปเป็นกล้องหน้าครับ 8 ล้านพิกเซล หันมาด้านหลังครับ มีกล้อง 2 เลนส์ 50 กับ 2 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องสัมผัสแบบดูดีครับ สกรีน realme ด้านล่างอย่างนี้ครับ เนี่ยขึ้นมาดูกล้องชัดๆอีกทีครับ กล้อง 2 เลนส์อย่างที่ผมบอกไป ด้านบนครับเป็นไมโครโฟนตัดเสียง ด้านข้างตรงนี้เป็นช่องใส่ซิมการ์ดครับ แล้วก็นี่เลยปุ่มปรับระดับเสียง แล้วก็เปิดปิดหน้าจอ power ตรงนี้ ด้านล่างมีช่องต่อหูฟัง 3.5 Type C แล้วก็ลำโพงเสียงครับ นี่รอบๆตัวเครื่องอย่างนี้เลย โดยมีแรมมีรอมจัดเต็มครับ โดยเป็นชิปเซ็ต Snapdragon 685 6 นาโนเมตร แรม 8 รอม 128 นะครับ เรียกว่าจัดเต็มสุดๆครับ การใช้งานต่างๆก็เป็นไปอย่างลื่นไหลสำหรับการชาร์จครับ มีการชาร์จเร็ว 33 วัตต์ครับ สามารถรองรับชาร์จเร็ว fast charge ได้แบบนี้เลยครับ พอเสียบขึ้นไปครับ มันก็ขึ้น fast charge แบบนี้เลยครับ SuperVOOC ครับ ตัวนี้สำหรับการใช้งานทั่วไปก็ต้องบอกได้เลยครับว่าสามารถใช้งานได้ลื่นไหลเข้าเว็บไซต์อะไรไม่ติดขัดดูวิดีโอก็คมชัดบนหน้าจอ 6.72 นิ้วครับ และยังใช้ตัว OS ของ realme พิเศษอย่าง realme UI ครับ Based on Android 13 เรียกว่าการใช้งานก็เป็นไปอย่างลื่นไหลครับ นี่เห็นไหมล่ะ วิดีโอก็ดูได้คมชัดเต็มตาครับ ความละเอียดในการวิดีโอสูงสุดก็จะเป็น Full HD ครับ สำหรับกล้องตัวนี้ครับ กล้อง 2 เลนส์ตัวนี้ดูเลย 50 บวก 2 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพได้อย่างสวยงามจะเป็นยังไงบ้าง เราไปดูภาพตัวอย่างกันครับ ต่อมาจะเป็นประสบการณ์การเล่นเกมครับ เดี๋ยวผมจะเล่น PUBG ให้ดูครับ จากที่บอกไปครับ ตัวนี้เป็น Dimensity 6100 Octa Core เร็ว 2.2 การเล่นแบบทั่วๆไปอ่ะ สามารถทำได้อย่างลื่นไหลไม่ติดขัดครับ ถ้าใครเอามาใช้งานเล่นเกมก็บอกเลยครับ ตัวนี้เป็นมือถือรุ่นประหยัดสุดคุ้มที่เล่นเกมได้ดีตัวหนึ่งเลยครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือตัว realme C67 นะครับ มีให้เลือกด้วยกัน 2 สี สามารถหาซื้อในร้านค้าสมาร์ทโฟนชั้นนำทั่วไปในราคา 6,499 บาทครับ โดยตัวนี้จะเป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 นะครับ สำหรับวันนี้ Touch Phone View และ realme และผมเองดักกิ้งขอลาไปก่อน สวัสดีครับ